สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ก็จะคลิปนี้นะครับอาจารย์จะมี ของเล่นใหม่มาป้ายยาพวกเราทุกคน เมื่อวันซืนนี้อาจารย์ทำรีวิวตัว 321L ตัว Fork Tracker ไปเรียบร้อยที่ตัวเครื่องนะว่าเล่นอะไรได้บ้างนะใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ เรียกว่า Auto Mode นะครับหรือ Advanced Mode Auto Test นะที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่า เราสามารถเก็บข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลของบอร์ดดีเก็บไว้นะครับ เวลาที่เรามีบอร์ดเสียมาปุ๊บ เราก็บอร์ดเสียมานั่งไล่วัดตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายมากเราไม่ต้องจำอะไรเลย นะแล้ววันนี้เราก็เดี๋ยวจะทำ วันนี้เราจะเอาบอร์ดของ OBC ที่อยู่ในชุด PDC ของ Auto 3 BYD Auto 3 นะครับ ที่ตอนนี้ก็มีดราม่ากันเยอะเลยว่า ต้องเปลี่ยนลูกละ 96,000 แล้วเขาบอกว่ายังซ่อมกันไม่ได้นะครับ ซึ่งกันบอกได้เลยว่าซ่อมได้แน่นอนครับ เราซ่อมได้ง่ายมากหาจุดเสียได้ง่ายมาก นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็เตรียมเปิด คอร์สเรียน ซ่อม OBC เนี่ยมีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำของ BYD แล้วก็จะมี เครื่องมือติดตัวให้พวกเราเล่น ตัวนี้คือเจ๋งสุดนะครับ ไม่ต้องจำไม่ต้องกลัวเลยว่าคนพวกเราที่แบบไม่มีความรู้พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ ตอนนี้ที่ไปเรียนแบบประกอบรถซ่อมรถนะรถ EV นะครับทำกันอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ถึงขนาด ซ่อมแผงวงจร ในกล่อง OBC หรือตัว PDC ใน PDC ของ BYD Auto 3 เนี่ยมันจะมี OBC ข้างบนแล้วข้างล่างเป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับไดมอเตอร์เขาเรียกกล่องอะไรนะ BMC บอร์ด BMC จะอยู่ข้างล่างนะครับOBC อยู่ข้างบนนะมี 2 บอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นห่วงเดี๋ยวอาจารย์แฉละให้หมดนะครับ แล้วก็จะทำ โปรแกรมอัตโนมัติไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจอยากสมัครเรียนหรืออยากได้เซตนี้ไปใช้ก็เดี๋ยวทักเข้ามาทางไลน์ นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีเมื่อบอกราคาไปเดี๋ยวตกใจกันหมดว่าราคามันสูง ถามว่าราคาสูงไหมสูง แต่ถ้า คุณซ่อมมัน2ซ่อมไอตัว PDC ของ Auto 3 2กล่องนะครับ2เครื่องคุณได้เงินทุนคืนหมดเลย นะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาเขาก่อนเป็นไง นี่ครับนี่หน้าตาเขาเป็นตัวนี้นี่ นะฮะ ตอนนี้ เราจะใช้เป็น Auto Mode Auto Mode เราจะไม่ต้องไปแตะที่เครื่องเลยนะครับ หรือถ้าแตะไว้หน่อยก็ได้ครับ อยากเปิดดูก็เปิดนะ Tracker นะครับปึ๊บนะครับ เข้าโหมดเนี่ยตอนนี้เราแตะตรงนี้นะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะมาโหมดFor Tracker เรียบร้อย นะครับมันจะมาเลย มันจะมารอเลยนะครับ โอเค มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอส่องนิดนึง นะเพราะเดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวจะต้องทำวัดให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวัดบอร์ดนี้ นะครับ เราจะมาวัดบอร์ดนี้กันนะครับ บอร์ดนี้กัน ด้วยการใช้ Auto Mode นะครับ Advanced Mode นะครับ เราก็จะมาคลิกตรงนี้เริ่มต้นใช้งานนะครับ เข้า Advanced Mode ก่อน นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปโหลดข้อมูลที่ได้บันทึกไว้ ตอนนี้เราจะมาเช็ควงจร ในส่วนของ ไฟ output 400 โวลต์ที่จะไปชาร์จแบตลูกใหญ่ครับ แบตลูกใหญ่นะครับ แบตลูกใหญ่ของ auto3 นะครับ แบตวงจรชาร์จ high volt นะครับ วงจร high volt ของแบตลูกใหญ่ นะเราก็ทำการไปโหลด เริ่มต้นก็ไปโหลด Data ก่อนครับ ติ๊กก่อนครับ ก่อนอื่นต้องติ๊กก่อน enable database mode ตรงนี้นะครับ ติ๊กก่อน ตึ้งแล้วก็ไปเลือกนะครับ แล้วก็ไปโหลดข้อมูลที่เราทำการ ที่ได้ทำการบันทึกไว้นะครับ หรือโปรแกรมไว้ก่อน นะครับ ก็มาเล่นเริ่มต้นก็จะมาเช็คตัว output ของ MOSFET ก่อนนะครับตั้งแต่ว่า ตัวนี้ก็จะเช็คตั้งแต่มันจะมี MOSFET อยู่ 4 ตัวนะครับเอ้ย IGBT 4 ตัวภาค output นะครับ เป็น bridge rectify ชุดสุดท้าย นะฮะก็มาเลยครับ เลือกเข้าไปเลยปุ๊บนะครับ เลือกจุดที่เรากลุ่มที่เราต้องการจะวัด กด Open ปึ้งมาแล้วครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมีตาม step ที่จะวัดนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเขาใช้วัด Q17 ก่อน ก็ทำการเช็ค MOSFET Q17 ก่อน นะครับ วิธีการเช็คก็ง่ายมาก ก็กดไปปุ๊บ นะครับ Q17 นะฮะ นี่นะครับ ครับตัวนี้ นะฮะ ตรงโหมดนี้มันก็จะให้เราวัดนะครับ เราก็ตามที่บันทึกไว้นะครับอาจารย์กดเป็น auto mode เดี๋ยวนะ โหลดปุ๊บ enable ปั๊บ auto test เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ต้องติ๊ก auto test ก่อน โทษทีเดี๋ยวไม่ติ๊ก auto test เริ่มต้นนะครับ auto test นะครับ เริ่มกดแล้วครับ อันนี้อาจารย์ก็จะวัดนะครับ จุดต้นจุดแรกนะครับ ก็วัด Q17 นะตามโปรแกรมที่อาจารย์บันทึกไว้ก็วัดขาซอสกระเด็นนะครับ Q17 ซอสกระเด็นแล้วก็จิ้มเลย นะครับโทษนะครับ เดี๋ยวที่ใจเย็นดิอันนี้แล้วก็เดนกับซอสนะครับ ถ้าผ่านจะเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วมันก็ run ไป step ต่อไปนะครับ ไปตัว Q13 นะครับ นี่ ผ่านเขียวนะครับ เขียวคือผ่านจะได้ ผ่านปุ๊บแล้วต่อไปก็ไปวิ่ง Q18 ต่อ นะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็แต่จุดหนึ่งนะครับ run ตาม step มันเลยนะครับ สมมติถ้าตรงนี้ถ้าเราวัดปุ๊บเราเจอช็อตเป็นในนี้ นะฮะมันเลยขึ้นสีแดงบอกว่า fail ใช้ไม่ได้พี่นะครับ ใช้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราถูกต้องมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเจอจุดเสียเนี่ยรูปไม่เหมือนกัน มันก็คือเจ๊ง นี่ครับนี่โหลด database มาปึ้งอย่างนี้นะครับ นี่คือ test complete นะครับ test complete ผ่านแล้ว ไงง่ายไหมทำตาม step ก็เลย นะครับ ตอนนี้ ในกรณีที่ สมมติ ตอนนี้เราเช็ค ระหว่าง MOSFET 4ตัวใช่ไหมครับ คราวนี้เราสมมติว่าเราเจอว่าเจอที่ Q13 เสียนะครับ จุดนี้ นะเราก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ IC นะครับ IC Q13 เนี่ยเราก็ต้องมาย้อน กลับมาดูว่า IC เสียหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น U13 นะครับ U13 เป็นตัวไดสมมติเราเจอเนี่ยเราเจอตัว Q13 นะครับมันคือมันจะใช้ IC isolate คุมเป็นคู่คู่1คุม2 1คุม2สมมติว่าเราเจอตัวนี้เสีย นะครับ เจอแล้วตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็เราจะมาเช็คว่า input เสียหรือเปล่า แล้วก็ มาโหลดโปรแกรมใหม่ นะครับ แล้วก็มาโหลดโปรแกรมใหม่ โหลด Data ใหม่ครับ เนี่ยมีโหลด image ด้วยนะครับ สามารถโหลด image มาดูด้วยได้เลยนะครับ นี่ ปิดไปก่อนแล้วกัน นะครับ เราโหลด Data ก่อน นะครับ โหลด Data ของการเช็ค U13 Auto นะครับ กดมาปุ๊บ Auto Test หนึ่งนะฮะ แล้วเราก็คลิก Auto Test ตึ้งนะครับ มันก็เริ่มนะตั้งแต่จุดแรกนะครับ ก็อันนี้ U13 เนี่ย อาจารย์จะลงโปรแกรมไว้ให้แล้วว่าให้เช็คที่ ขา 16 ก่อนนะครับ ขา 16 ก่อน นะครับ U13 isolate ต้องแยกกาวด้วยแล้วก็ต้องดูกาวให้ถูกนะครับ กาวมันคือขา 14 นะฮะ นะครับขา 14โทษนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เริ่มต้นปุ๊บก็จิ้ม เนี่ยอย่างนี้ผ่านนะครับปุ๊บแล้วก็รันไปขาต่อไป นี่ปุ๊บ นะฮะอันนี้จะใกล้เคียงนะครับ เหลื่อมนิดนึงแต่ว่าใช้ได้นะครับ แต่โปรแกรมมันจะค้างใช่ไหมเราก็เลื่อนลงไปนิดนึง ที่ต่อ นะครับอันนี้ไปวัด ขา 9 กับ 11เนี่ยอย่างนี้คือผ่านนะครับ มันก็ถอยมา เนี่ยอย่างเงี้ยเอาง่ายๆครับ ถ้าวัดแล้ว curve มันไม่เหมือนกันก็คือเสียง่ายๆนะฮะ คราวนี้ก็ไปต่อไปนะครับ มาวัด step ต่อไปทางนั้น Input มั่งนะครับ Input นะครับ ทำตามโปรแกรมที่ตั้งไว้เลยเนี่ยสีเขียวนี้ผ่านนะครับ นะ P2 มันตรงนี้มันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับมาก็มาตรงขาต่อไปเลยครับวัดขา3อย่างนี้ผ่านนะครับผ่านเรียบร้อยปึ๊บ ต่อไปวัดขา6ผ่านนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปวัดขา8เนี่ยเรียบร้อย ปึ๊บนะครับเอาง่ายเพราะตรงไหนมันเสียเนี่ยรูปไม่ได้ปุ๊บมันจะหยุดค้างจอเราก็รู้ว่า สมมติถ้าวัดขาได้ขาหนึ่งไม่ได้รูปตามที่โปรแกรมไว้ก็คือ IC U3 เสียก็ถอดเปลี่ยนได้เลย นะฮะ ง่ายๆง่ายไหมครับเห็นไหมครับนี่การใช้งานมัน แบบง่ายๆเลยป้ายยากันแบบง่ายๆเลยนะฮะ ตัวเดียวพอนะครับบันทึกข้อมูลไว้แล้วก็ทำตามโปรแกรมจิ้มไปเลย บอกเขาบอกให้วัดขาไหนโปรแกรมบอกให้วัดขาไหนจิ้มตามนั้น นะครับจิ้มตามนั้นเลย ง่ายไหมครับ ง่ายครับแบบนี้ นะครับ สบายสบายชิวๆเลยใช่ไหมล่ะนะฮะ จะลองโหลด Image ดูดิ นี่ครับแล้วเราก็ยังสามารถตั้งโปรแกรมแบบใส่เป็นรูปได้แต่เมื่อกี้จะลืมใส่นะครับเนี่ยอย่าง mark เนี่ยอยู่3เนี่ยที่มีวัด นะครับเวลาเขาเริ่มจะให้วัดเริ่มนั่งวัดนี่กลุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บเนี่ยเราก็จะ mark นะครับ ตั้งโปรแกรมได้เวลาวัดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนนะครับเซตได้แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่รูปนะสามารถใส่รูปอย่างนี้ได้ด้วย นะเอาง่ายคุณก็เปิดมามันบอกให้ภาพตรงไหนจิ้มตรงไหนคุณกดตามมันนะครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องใส่ภาพเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ภาพ นะง่ายๆไหมเห็นไหม ยังไง ไอตัวจิ๋วๆเนี่ย นะครับตัวเดียวเนี่ยมันทำได้อีกนะครับไม่ใช่ว่ามันวัดได้แค่เป็น force trigger อย่างเดียวนะครับ มันวัด R ได้ด้วยแล้วก็หาวัด R ได้นะครับแล้วก็หาจุดช็อตได้ด้วยนะครับเนี่ยดูจุดช็อตมันสามารถวัดหาจุดช็อตจุดที่ต่ำที่สุดได้ นี่นะครับ เราสามารถไปหาจุดต่ำสุดได้เลย อย่าง calibrate ก่อน อย่างเงี้ยเวลาไปวัดใช่ไหมครับการหาจุดช็อตเนี่ยวัดคอม4วัด4 10ตัวช็อตได้ไล่ๆตัวไหนที่ ค่าความต้านทานต่ำสุดจุดช็อตอยู่ตรงนั้นนี่ฮะง่ายๆการใช้ short finder นะครับแล้วก็วัด R ได้ด้วย นะครับ อย่างหมดนะครับมันวัด C ได้อีก นะครับ วัด C ได้ในตัว แล้วก็ยังมี generator ในตัวนี่นะครับ generator ในตัวพอใช้โหมด generator เนี่ยตัวโปรแกรมนะขึ้นมาเลือกที่โปรแกรมก็ได้ครับมาตั้งค่าเนี่ยจะเปลี่ยนไป sine wave sawtooth อันนี้ครับเนี่ยเปลี่ยนรูปคลื่นได้16รูปแบบนี่ นะ แล้วซอฟต์แวร์ตอนนี้มันรองรับไอโหมด oscilloscope อยู่แต่ว่าตัวเครื่องยังไม่รองรับนะครับ เนี่ยนะมันเล่นมาได้แป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวต้องรอเครื่องอัปเดตก่อน คิดว่าเดี๋ยวมันคงอัปเดตมี ออสโลสโคปมาด้วยโหมดออสซิลโลสโคป เป็นไงครับ มีอย่างนี้คิดว่าซ่อมได้ไหม นะครับในคอร์สเรียนคอร์สใหม่เนี่ยนะฮะ คอร์ส OBC เนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรียนเก่าเรียนใหม่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำ Data ไว้ให้นะครับแล้วถ้าใครสั่งเครื่องตัวนี้มาใช้ ก็เอาไฟล์ที่อาจารย์ ทำการบันทึกไว้แล้วก็ไล่ตามไฟล์เลยนะครับ ยังไงคุณก็หาจุดเสียเจอ นะฮะ ตัวนี้คือตัวช่วยที่ให้เราไม่ต้องจำไม่ต้องหาของดีมีการว่าเป็น tester บางที ว่าเป็นบอร์ดแบบจุดนี้เราไม่เคยวัดใช่ไหมเราก็ยังจำ curve ไม่ได้แต่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบันทึก ข้อมูลของทั้งเครื่องไว้ให้เลย นะครับ วิธีการไล่ว่าต้องเริ่มจุดไหนก่อนก็จะสอนอยู่ในทฤษฎีห้องเรียนอยู่แล้วแล้วตอนปฏิบัติเนี่ยมาลุยอย่างนี้เลยปุ๊บปุ๊บง่ายไหมครับง่ายกว่าไหมแทบไม่ต้องใช้สมองอะไรเลย จิ้มวัดให้มันถูกให้มันเหมือนกับที่เราทำมา แค่นั้นเอง นะครับเนี่ยเราวัดให้ได้รูปเดียวกับ วัดเสร็จแล้วเนี่ยให้มันได้รูปเหมือนกันถ้ารูปไม่เหมือนกันก็คือจุดนั้นเสีย อาจารย์ก็บอกอยู่แล้วต้องมาจุดไหนอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้ว มันก็วัดเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยตรงกันใช่ไหมผ่าน เห็นไหมครับเนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ วัดกันแบบชิวๆนะครับ เนี่ยทาบกันเนี่ยถ้าเราเปิด auto test นะครับถ้าเรามาเกียบถ้าไล่ตัวไม้เราไล่ทีละขาก็ได้เราสงสัยว่า อยากเป็นขานี้อาจารย์วัดขา16ใช่ไหมครับถ้าอาจารย์อยากวัดไปวัดขา10เลย นะครับวัดขา10นะครับ วัดขา10เลยก็จิ้มได้เลย นะครับ นะอันนี้เป็น90นี่คู่นี้ปึ๊บ เนี่ยมีบันทึกข้อมูลไว้ให้แล้วของดีนะครับเราก็มาจิ้มมาวัดให้ไม่ได้กราฟเดียวกันจบ ง่ายๆ เป็นไงครับง่ายไหม นะ ได้แง่บอกได้ว่าOBC ของ BYD Atto 3 ที่เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะ ซ่อมไม่ได้จริงหรือเปล่า มีเครื่องมือแบบนี้ง่ายไหม ยังไงก็ทำได้ครับสบายๆนะครับมันมี คนที่ลูกศิษย์อาจารย์ไม่ต้องห่วงอาจารย์ทำบันทึกข้อมูลให้ทั้งบอร์ดเลยหน้าที่เราก็คือว่าเปิดโปรแกรมมา วัดตามจุดที่อาจารย์บอกนะครับที่บอกในโปรแกรมก็วัดตามนั้นเลย เสร็จแล้วถ้ารูปไม่เหมือนกันก็คือเสียตรงนั้น ง่ายๆนะไม่ต้องจำอะไรเลย วันนี้แบบไม่ต้องจำอะไรเลย สมองแทบไม่ต้องใช้สิ้นคิดเลยไม่ต้องใช้สมองเลยดูภาพไม่เหมือนกันตรงไหน ตรงนั้นเสียถอดเปลี่ยน ดังนั้นเวลาเรียนคอร์สหน้าก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมเพราะว่า เราเรียนปฏิบัติแค่ว่า อาจารย์จะสอนวิธีการดูวงจรก่อนว่าดูกลุ่มไหนอยู่ตรงไหนก่อน นะครับแล้วก็สอนวิธีการถอดใส่ IC แยกบอร์ดถอดบอร์ดยังไงยกชิปวางชิปกันทุกอย่างไปตีให้มันเนียนเหมือนเดิม นะฮะทำตรงนี้เป็นเสร็จเข้าใจเสร็จแล้วก็มาเปิดโปรแกรมวิ่งตามเลยตึ๊ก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 ใช้ตัวนี้เดี๋ยวง่ายจบยังไงก็หาจุดเสียได้ทั้งบอร์ด นะครับเดี๋ยวจะทำให้ละเอียดนะครับทั้งทุกจุดบนบอร์ดเลยพวกทั้งบอร์ด control บอร์ดเล็ก MCU บอร์ด PFC บอร์ด DC DC บอร์ดเดี๋ยวทำให้หมดนะครับทำแผงใหญ่เสร็จแล้วเพราะว่าบางครั้งมันจะเสียที่แผงเล็กนะครับเดี๋ยวเก็บข้อมูลแผงเล็กให้ด้วย นี่ ซ่อมได้ไหม แล้วทุกคนซ่อมแน่นอนกันได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นของเนี่ย BYD นะครับ จะเป็นของ BYD หรือ Neta นะครับได้หมดแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเข้ามาอีกนะจะเก็บข้อมูลมาให้อีก นะครับไม่ต้องกลัวครับทุกคนซ่อมได้แน่นอน <laughs> ถ้าทำให้ขนาดนี้ซ่อมไม่ได้ไม่รู้ทำไงแล้วนะครับ ถ้าสนใจอยากจะลงเรียนซ่อม OBC นะครับ OBC เนี่ย การเก็บค่าเรียนตอนนี้อยู่ 20,000 นะครับ 22,000 นะฮะ 22,000 นะฮะตอนนี้ 22,000 จะได้เรียนทั้ง BYD กับ Neta นะครับมันเจ๊งกันมาแล้วนะ BYD มาแล้วนะครับ Auto T เสียแล้วหมดประกันแล้ว นะฮะ แต่ถ้าใครจะเอาเครื่องด้วยนี่นะครับจะเอาเครื่องด้วยทั้งเซตนี่ก็ ทั้งเซตรวมข้อมูลโปรแกรมทั้งหมดที่อาจารย์อ่านไปให้อันนี้ก็ 70,000 นะครับแต่ตัวนี้ต้องจองกันไปก่อนนะครับจองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องนั่งไล่ทำข้อมูลเพราะเพิ่งได้ตัวเครื่องมาเมื่อวานเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลให้หมดเลย ถ้าได้สนใจก็จะสมัครเรียนก็ inbox ข้างล่างได้เลยนะครับรับรองเลยด้วยวิธีนี้ ใครๆก็ซ่อมได้ แค่ดูภาพให้เป็นนะครับ จับผิดภาพแบบวัดออกมาแล้วค่าไม่เหมือนกันตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้นนะครับ ไม่ว่า คุณจะให้ใครมานั่งทำก็ได้สมมติเราเถ้าแก่ใช่ไหมเราจ้างช่างมา สมมติช่างคนนี้มันทำงานเสร็จแล้วมันหนีออกไปลาออกไปแล้วให้ใครก็มานั่งทำงานต่อก็วัดตามโปรแกรมเนี่ยใครๆก็วัดได้ ไม่ต้องไปสอนด้วยบอกมึงมีหน้าที่มีที่วัดตาม ที่โปรแกรมบอกก็จิ้มไปเรื่อยจิ้มไปเรื่อยๆนะครับในเดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ภาพเข้าไปด้วยแบบนี้ นะครับจะใส่ภาพเข้าไปให้ด้วยอย่างนี้นะครับนี่อย่างเงี้ย นะครับง่ายเลยไหมครับอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยถูกไหม เนี่ยนะครับนี่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็รันไปตึ๊ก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 นะครับเปิดมา จิ้มจุดนี้จิ้มจุดนี้ปุ๊บนะมันจะมีรูปมาให้ดูฮะแล้วก็จิ้มตามรูป รูปบอก mark ตรงไหนวัดตามแล้วดูเคลือบเหมือนกันไหมถ้าเคลือบเหมือนกันผ่านถ้าไม่เหมือนเปลี่ยน IC ตัวนี้ สบายสบายชิวๆนะครับเมื่อกี้จานยังไม่ได้ใส่ภาพเข้าไปตอนทำ <laughs> มันคนเดียวอะ save ภาพมันต้องมีคนปรากฏด้วยเดี๋ยวแต่ว่าในโปรแกรมที่เดี๋ยวตัวแจกให้จะมีให้ครบเลย นะครับมีภาพแล้วเปิดขึ้นมาวัดจุดนี้นะที่เหมือนกันไหมวัดจุดนี้นะเหมือนกันไหม จบสบายๆโอเคนะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เข้าไปดูว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องอาจารย์ลูกเล่นเกมนะครับ กดกันหน่อย นะครับ เดือนนี้อยากจะเห็น subscribe ครบหมื่น ขาดอีกไม่ถึง100คนนะครับ ช่วยๆกดกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาโปรแกรมแทรกภาพให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่อีกทีนะครับ สวัสดีครับทุกคน